สวัสดีครับวันนี้มาเล่นมายากลน้ำลอยนะครับเอาดินสอเขาแทงเข้าไปในน้ำนะครับดูนะครับ จะไม่รู้เล็กๆอยู่นะครับ ใช่ไหมครับ ดูดีๆครับ มีน้ำอยู่อย่างนี้นะครับ น้ำไม่ไหลครับ สอเข้าไปได้ครับ ให้มันไหลครับไหลหยุดไหลหยุดไหลหยุดไปหยุดหยุดอยู่นะครับ
นี่
ไหลหยุดใกล้หมดแล้วครับไหลหยุดโอ้โหหมดเกลี้ยงครับขอบคุณครับ
นี่